แล้วอะไรเล่าที่กวนใจเธอ คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 15 ธันวาคม ได้รับความโปรดปรานและรับการอวยพร ลูกาบทที่ 1 ข้อ 29 มารีก็ตกใจเพราะคำพูดนั้น และรำพึงว่าคำทักทายมีความหมายอย่างไร อ่านเพิ่มเติม ลูกาบทที่ 1 ข้อ 26 ถึง 38
ทูตสวรรค์กาเบรียลไม่ได้พูดอะไรกับนางมารีในทางลบหรือในทางไม่ดี เพียงบอกเธอให้ชื่นชมยินดีเพราะพระเจ้าทรงโปรดปรานเธออย่างมาก พระเจ้าทรงอยู่กับเธอ และเธอเป็นสตรีที่พระเจ้าทรงอวยพรมากที่สุด แล้วอะไรเล่าที่กวนใจเธอ ในความเป็นจริงเราไม่คุ้นเคยกับการชมเชย และเราจดจ่ออยู่กับความผิดของเรามากเกินไป การชมเชยทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัด มันทำให้เรารู้สึกเขินและเมื่อเป็นคำชมที่มาจากพระเจ้าจะกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวหรือไม่ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เราไม่สามารถรับมือกับคำชมเชยได้ เพราะเรามีความคิดที่ผิดไปเกี่ยวกับพระลักษณะของพระเจ้า เรามีความคิดที่โน้มเอียงไปว่า พระเจ้าทรงคอยจี้ความผิด เรียกร้อง และการลงโทษแทนที่จะเป็นบิดาแห่งความรักแบบที่พระองค์ทรงเป็น เราคาดหวังการพิพากษาไม่ใช่พระเมตตาจากพระองค์ในพระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อ8 แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพระองค์จะทรงมองข้ามความบาปของเรา แต่ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระองค์ พระองค์ทรงยกโทษบาปให้เรา และคอยหนุนใจเราไม่ให้กลับไปทำบาปอีก เราไม่ได้มองดูตัวเองเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงมองดู เช่นเดียวกับนางมารี ถ้ากาเบรียลตำหนิเธอ บางทีเธออาจจะไม่รู้สึกวุ่นวายใจก็เป็นได้ เธออาจจะพูดว่านี่คงเป็นพระเจ้า แต่กาเบรียลไม่ได้ทำสิ่งใดเลยนอกจากชมเชยเธอ และในท้ายที่สุด เธอได้รับในสิ่งที่พระเจ้าทรงมีให้สำหรับเธอ จงตระหนักวันนี้เถิดว่า ผู้เชื่อทุกคนได้รับการอวยพรและเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า และนั่นรวมไปถึงตัวคุณด้วย
ผู้เชื่อทุกคนได้รับการอวยพร และเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงทำให้ลูกเป็นความโปรดปรานของพระเจ้า ขอให้ลูกดำเนินชีวิตที่ได้รับพระพรอย่างถวายเกียรติแด่พระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน